กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี ไม่ใช่ อ๋อ สวัสดีครับเชยเชย channel ครับ วันนี้เชยเชย channel จะขอพรจากเทพเจ้ามังกร ในดราก้อนบอลเจ็ดลูกแล้วนะ เทพเจ้ามังกร ให้พรข้าหน่อย วันนี้ ข้าสะสมได้ถึงเจ็ดลูกแล้ว ขอให้ ข้าได้กินอาหารดีๆ อาหารญี่ปุ่นร้านอาหารดังๆ เป็นเนื้อวากิว A5 อร่อยอร่อยสดสด หอมกรุ่น โอมเพียง yakiniku kirabi อยู่ที่สุขุมวิท ซอย ยี่สิบสาม ครับ ก็ขับรถเข้ามาที่ซอย ทองหล่อจะทะลุมาที่สุขุมวิทซอย ยี่สิบสาม เข้ามาด้านซ้ายมือไม่เกิน ห้าร้อย เมตรก็เจอครับ อยู่ด้านซ้ายมือ ร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ภายใต้ตัวคอนโดมิเนียม ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นย่านของญี่ปุ่น ย่านญี่ปุ่นหมายความว่าในช่วงกลางคืนก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในคอนเซปต์ของบาร์เลาส์นะครับของญี่ปุ่น แต่ร้านนี้เป็นร้านอาหารในสไตล์ของญี่ปุ่นแท้ๆ ใครที่ชอบกินเนื้อวากิว ซึ่งเป็นวากิวพิเศษ เขาเรียกว่าวากิวเนื้อดำหรือว่าเนื้อสีดำนะฮะ เป็นพันธุ์พิเศษเลย จากฮอกไกโดครับ ร้านนี้เป็นเป็นร้านสไตล์ที่เป็น à la carte ครับ เวลาสั่งก็ต้องดูราคากันนิดนึงนะฮะ ราคาถือว่าแพงไหม แพงครับ แต่ถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่าครับ ในส่วนที่เป็นส่วนผสม ไม่ว่าจะเป็นการเหยาะเม็ดเกลือ การเหยาะของซอสบาร์บีคิว หรือว่าซอสโชยุเขาจะมีสามซอสให้เราเหยาะ เหยาะได้เต็มที่เลยครับ ด้านเนื้อเนี่ยจะมีเซตพิเศษที่เป็นเซต เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งเป็นเซตเนี่ยจะมีเนื้ออยู่ ห้า ชนิดด้วยกัน เขาเรียกว่าคารูบิเซต หรือว่าวากิวคารูบิเซตครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า คารูบิด้วยกัน จะมีอยู่ สอง ตัวที่เป็น King of Kirabi ดูจากไขมันที่ละลายแล้วก็แทรกอยู่ในเนื้อนะครับ ตามภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่า คือเมื่อลงไปย่างเบาๆนะครับ ประมาณสักนิดหนึ่ง ย่างเบาๆ พลิกนิดหนึ่ง ไม่ต้องสุกมาก จิ้มเกลือหน่อยๆ เข้าปาก โห ราคาเนี่ยถือว่าคุ้มค่าครับ ถ้าเทียบกับ คุณภาพของเนื้อที่เราได้ทานไป ไฮไลท์นี่คือตัว เนื้อที่เป็นเซตที่เป็นคารูบิ อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือมันปู มันปูเนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยไปทานที่ญี่ปุ่นหรือทานที่เมืองไทย ร้านนี้ไม่แพ้ร้านไหนเลยครับ เนื้อมันปูเยอะมาก เยอะแบบแน่นๆนะฮะ แล้วก็เมื่อลงไฟถ่านร้อนๆ เตาร้อนๆเนี่ย คุณทานได้ทะลุตัวกรอบปูเลยอ่ะ มันมันมีรสของความเข้มข้นและความคาวของมันปูจริงๆ ซึ่งไม่ใช่มันปูที่มาจากขวดแล้วมาใส่ อันนี้อาจน่าจะเป็นเป็นบาลที่มาจากทางตัวญี่ปุ่นแท้ๆโดยตรงเลย เมนูนี้แนะนำครับ อีกเมนูหนึ่งที่แนะนำก็คือตัว หอยเชลล์ครับ หอยเชลล์มีหลายราคาครับ แปดสิบ ร้อย ร้อยแปดสิบ วันนี้เราได้ทานที่ตัวตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เป็นตัวใหญ่มาก มีการใส่เนยเยิ้มๆเข้าไป แล้วก็เหยาะนะฮะ บีบมะนาวเข้าไปเป็นตัวเลมอนนะฮะ เหยาะเข้าไปและใส่โชยุเข้าไปนิดนึง ย่างให้พอประมาณ และวิธีการทานของตัวหอยเชลล์ตัวนี้ต้องซดน้ำครับ รอให้เย็นสักนิดหนึ่งซดน้ำเข้าไปรสชาติเนี่ยต้องซดน้ำ และเมนูพิเศษที่เป็นเมนูตบท้ายคือของหวาน ของหวานมาจากฮอกไกโดโดยตรงเลย เป็นไม่ว่าจะเป็นนม เป็นครีม เป็นชีส เป็นชีสเค้กครับ ทำจากตัว นมจากฮอกไกโดโดยตรง อร่อยมาก ในช่วงแรกที่มาถึงเนี่ย ก็คือเขาจะเป็น frozen นิดนึง รอให้เขาละลายนิดนึงแล้วค่อยหั่นเข้าไปครับ ถ้าหั่นมาช่วงแรกอาจจะแข็งนิดนึง เข้าปากเนี่ย คือจะมีความครีม เอ่อ เรียกเนื้อทรายหยาบๆนะฮะ ในลิ้นเนี่ย อร่อยมากๆ คือที่พูดไปไม่ได้เวอร์ครับ แต่อร่อยจริงๆ อย่าลืมครับ ถ้าเกิดเราไปสังสรรค์พบปะเพื่อนๆ ดื่มสักนิดหนึ่งครับ ที่นี่ซัปโปโลครับ เป็นเบียร์ เบียร์สด เป็นราคาพิเศษมากครับ แก้วละเพียง หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง กินเพลินๆ ดื่มเพลินๆ ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติในร้านญี่ปุ่นที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ครับ กับ เชย เชย channel วันนี้ ที่ได้มาทานเนื้อวากิวอร่อยๆแบบนี้ก็ต้องขอบคุณครับ พรจากเทพเจ้ามังกรดราก้อนบอลแซดครับ โยงมาได้ยังไงครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เชย เชย channel แล้วพบกันในของเล่นของสะสมบางครั้งอาจจะมีแทรกของกินเข้าไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ